ขอถวายความนอบน้อมของข้าพเจ้า ต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ วันนี้จะพูดถึง อินทรีย์ที่เราได้สะสมเพาะบ่มมา ที่มันจะสามารถเข้าถึงธรรมได้แล้วมันถึงจะ มันถึงจะมีความเบื่อหน่ายจากโลกธรรมทั้งแปดถึงจะมีความเบื่อหน่ายจากกามคุณทั้งห้า เราจะต้องมีสะสมอินทรีย์มาแก่กล้าในระดับหนึ่ง ก็คือศรัทธาอินทรีย์ วิริยะอินทรีย์ สติอินทรีย์ สมาธิอินทรีย์ ปัญญาอินทรีย์ อินทรีย์เราต้องได้เพาะบ่มมาในระดับหนึ่ง มันถึงจะสามารถฟังธรรมะพระพุทธเจ้าแล้วมันถึงจะค่อยๆเข้าใจ ใจมันจะค่อยๆได้อ่อนโยนรับน้ำย้อมเข้า มันจะเห็นสัจจะความจริงได้ ถ้าหากอินทรีย์เรามันยังอ่อนเราเข้ามาได้ยินได้ฟังอย่างเงี้ย บางทีมันก็ได้ยินได้ฟังแต่ว่าความที่ว่า มันจะเข้าไปถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าที่มันละเอียดอ่อนเนี่ย มันจะยังไม่สามารถเข้าไปถึงได้ แต่ว่ามันก็จะเป็นนิสัยสะสมไปในภายภาคหน้า มันยังไม่พร้อมรับน้ำย้อม ผู้ที่ยังอินทรีย์อ่อนเนี่ย เขาจะ อายตนะภายนอกเขา อายตนะภายในเขาเนี่ย เขาจะพอใจอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสทางกาย สัมผัสทางใจ เขาจะยินดีพอใจอยู่ในสิ่งเหล่านี้ มันอินทรีย์มันยังอ่อน มันยังมีความเพลิดเพลินอยู่ในตัว มันจะยังไม่สามารถละพวกอวิชชาแล้วก็ละความหลงไปได้ แต่ถ้าสำหรับท่านที่อินทรีย์แก่กล้าได้เพาะบ่มสะสมมาดีแล้วอย่างนี้ บางทีท่านมาได้ยินได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้า ได้รับน้ำย้อมอย่างเงี้ย มันใช้เวลาไม่นาน เพราะว่ามันเห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสารมาในระดับหนึ่งแล้ว แล้วมันรอแค่การได้รับน้ำย้อมขัดเกลาเนี่ย ไม่นานอย่างเงี้ย มันก็จะสามารถเห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสาร ความเบื่อหน่าย มันก็จะเกิดขึ้นได้ ระหว่างอินทรีย์อ่อนกับอินทรีย์แก่ได้ยินได้ฟังธรรมะเหมือนกัน แต่ความหลงผิดเนี่ยมันยังมีอยู่มากสำหรับคนอินทรีย์อ่อน ถ้าสำหรับคนอินทรีย์แก่มันจะเห็นถูก แล้วมันก็เห็นถูก แล้วมันก็เห็นถูก แล้วมันก็เห็นถูกยิ่งยิ่งขึ้นไป ยิ่งยิ่งขึ้นไป มันจะค่อยๆละความเมามัน ความเพลิดเพลินในอารมณ์ต่างๆไปได้ มันจะเฝ้าสำรวมดูอายตนะภายนอกคือเฝ้าสำรวมดูตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ที่มันรับอารมณ์ต่างๆเข้ามาอยู่ทั้งวันทั้งคืน อารมณ์ที่มันรับมาแต่ละอย่างเนี่ย มันมีแต่เร่าร้อน มีแต่อกุศล กุศล มันเจือปนกันมาควบคู่กันไป มันไม่ได้มาลอยๆ มันเข้ามาเฝ้าดูสำรวมจิตใจที่มันเปลี่ยนแปลงที่มันอาศัยเหตุปัจจัยนี้เกิดอยู่อยู่ตลอดเวลาเลย จิตนี่มันเปรียบเสมือนน้ำใสๆอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราได้ฝึกศีลสมาธิปัญญาได้ดีอย่างเงี้ย มันจะผ่องใสแล้วมันจะวิ่งหาอารมณ์ต่างๆ พวกเจตสิกที่มันเกิดทางตาก็ดี เกิดทางหูก็ดี เกิดทางจมูกก็ดี เกิดทางลิ้นก็ดี เกิดทางกายก็ดี เกิดทางใจก็ดี มันรับอารมณ์ต่างๆเข้ามาอยู่ตลอดเวลา เมื่อถ้าจิตมันเริ่มผ่องใสเนี่ย มันจะเข้าไปสังเกตอาการว่ามันเห็นทางตาเนี่ยทั้งชอบและไม่ชอบเนี่ย มันก็เป็นของร้อน เพราะว่ามันร้อนตรงที่ว่ามันอาศัยกันเกิดเสร็จแล้วมันก็ทำให้ใจเนี่ยว้าวุ่น มันเห็นทางตา มันได้ยิน มันเห็นทางตา มันก็ทำให้ใจนี้เร่าร้อน มันได้ยินทางหู มันก็ทำให้ใจนี้เร่าร้อน มันได้กลิ่นทางจมูก มันก็ทำให้ใจนี้เร่าร้อน มันได้ลิ้มทางรส มันก็ทำให้ใจนี้เร่าร้อน มันได้สัมผัสทางกายทางใจ มันก็ทำให้ใจนี้เร่าร้อน มันจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นของที่เร่าร้อนทั้งหมดที่มันมากระทบกับจิตที่ผ่องใสอย่างเงี้ย เมื่อจิตที่มันผ่องใสมันเข้ามาเห็นอารมณ์ เข้ามาเห็นสัจจะความจริงอย่างเงี้ย มันจะเกิดความเบื่อหน่าย เมื่อจิตที่มันได้อบรมมาดีเนี่ยมันจะเกิดความเบื่อหน่าย แต่ถ้าจิตผู้ที่ยังอินทรีย์ยังอ่อนอย่างเงี้ย มันจะเปรียบเสมือนน้ำที่มันขุ่นๆอย่างเงี้ย มันจะมองไม่เห็นอารมณ์อะไร มันจะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ มันจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไปหมดเลย มันจะเป็นตัวเราของเราอะไรทุกอย่าง ตัวเราโกรธ ตัวเราพอใจ ตัวเราชอบ ตัวเราชัง มันจะกลายเป็นตัวเราทั้งหมด มันจะแยกอารมณ์ยังไม่ออก ด้วยกำลังเขาเรียกว่าอินทรีย์มันยังอ่อนอย่างนี้ ถ้าหากคนที่อินทรีย์เริ่มแก่แล้วอย่างเงี้ย มันจะเข้ามาเห็นความจริงทุกอย่างว่าเกิดทางตา มันก็ดับ เกิดทางหูมันก็ดับ เกิดทางจมูกมันก็ดับ เกิดทางลิ้นมันก็ดับ เกิดทางกายมันก็ดับ เกิดทางใจมันก็ดับ มันรับอารมณ์ต่างๆเข้ามาจะดีก็ตาม จะร้ายก็ตาม ไม่ไปแทรกแทรก ไม่ไปแทรกแซงมัน มันเข้าไปรู้เห็นสัจจะความจริง มันทุกสิ่งทุกอย่างมันอาศัยเหตุปัจจัยนั้นเกิด เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิด สิ่งนี้จึงเกิด เพราะสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ มันเข้าไปเห็นขบวนการทำงานของสังขาร มันเข้าไปเห็นขบวนการทำงานของจติสมุปบาท มันจะเป็นเพียงแต่ผู้ดูผู้รู้ มันจะเข้าไปสังเกตอารมณ์ต่างๆอย่างนี้ มันไม่ไปแทรกแซง ใจมันจะเป็นกลางไปเรื่อยไปเรื่อย ด้วยกำลังศีลสมาธิปัญญาในมรรคมีองค์แปดที่เรามาสร้างเหตุถูกอย่างเงี้ย วันนี้คำสอนที่พระพุทธเจ้าได้ประทานไว้ในมรรคมีองค์แปดศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ยังมีพระอริยสาวกที่น้อมคำสอนพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติ ยังเข้าถึงมรรคถึงผลกันได้ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด มีมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย คำตัดของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสอง พระพุทธเจ้าประกาศศาสนาไว้ ห้าพัน ปี ก็ยังคงจะมีพระอริยสาวกที่มีอินทรีย์แก่กล้าได้มาเกิดแล้วก็ได้มาได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้รับน้ำย้อมแล้วก็ข้ามฝั่งออกจากวัฏฏะสงสาร สืบทอดพระพุทธศาสนาไปได้รุ่นสู่รุ่น ยันกว่าจะครบ ห้าพัน ปี อัธยาศัยนั้นก็อาจจะแตกต่างกันไปดังที่พระองค์ได้แสดงไว้ การที่เราจะเป็นพระอริยเจ้าได้เงี้ยพระองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิปานกลางปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์เนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันต้องเพียบพร้อมอย่างนี้มันถึงจะห้ำหั่นกิเลสตัณหาได้รู้แบบปุถุชนที่อินทรีย์อ่อนก็อีกอย่างหนึ่ง รู้แบบพระโสดาบันก็อีกอย่างหนึ่งรู้แบบพระสกทาคามีก็อีกอย่างหนึ่งรู้แบบพระอนาคามีก็อีกอย่างหนึ่งรู้แบบพระอรหันต์ มันจะเข้าใจมันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่มันจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้ามันจะแจ่มแจ้งในอวิชชาตามสติกำลังของตัวเองแต่ละท่านที่ได้เพาะบ่มสะสมมาแตกฉานไม่เหมือนกันแต่รู้ว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วก็จะรู้ด้วยตัวของท่านเองเพราะว่าท่านสร้างเหตุถูกผลมันย่อมถูก ให้เราเฝ้าพิจารณาดูศีลเราอยู่ทุกๆวันพิจารณาก่อนแล้วค่อยทำ มักน้อยสันโดษอยู่ง่ายกินง่ายอยู่ในระหว่างวันเนี่ยเราไม่ไปดูในสิ่งที่ไม่ควรดูไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ควรฟัง ดูเฉพาะสิ่งที่ควรดูฟังเฉพาะสิ่งที่ควรฟัง ไม่ว่าเราจะเดินอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ รู้ลมหายใจเข้ายาวรู้ลมหายใจออกยาว ดูแลเสนาอาสนะเก็บกวาดวัดทำความสะอาดอารามต่างๆมีความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันตัวอยู่ไหนก็ให้ใจอยู่นั่นตัวอยู่ไหนก็ให้ใจอยู่นั่น แต่ต่อไปศีลหยาบมันก็จะสมบูรณ์กรรมบทสิบที่เรา ไม่ส่งจิตออกไปข้างนอกเนี่ยมันก็จะอยู่กับฐานกายมันจะอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ปัจจุบันแล้วก็ปัจจุบัน กรรมบทสิบมันก็จะสมบูรณ์สัมมาสติมันก็จะเกิดมันจะเกิดสติอัตโนมัติสติผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตามความเป็นจริงมันจะเกิดมันจะเกิดด้วย ด้วยที่เราสร้างเหตุถูกอย่างนี้ สัมมาสมาธิมันก็จะเกิดปัญญาเนี่ยมันจะรอบรู้เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงเมื่อจิตนี้มันไม่มีนิวรณ์มันผ่องใสแล้วอย่างนี้มันจะเห็นว่าการเกิดนี่ก็เป็นทุกข์การพลัดพรากจากของที่รักก็เป็นทุกข์เศร้าโศกเสียใจก็เป็นทุกข์ของที่มันไม่สมปรารถนาก็เป็นทุกข์ของที่มันไม่สามารถบังคับบัญชาได้ก็เป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตามันไม่สามารถทนอยู่ได้มันเข้ามารู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างเนี้ยมันจะเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความตั้งอยู่เป็นธรรมดามีความดับไปเป็นธรรมดามันเข้ามารู้เห็นสัจจะความจริงอย่างเนี้ยมันจะค่อยๆถูกถอดถอนตามกำลังศีลสมาธิปัญญาของแต่ละท่านที่ได้มาเพาะบ่มไว้อย่างเนี้ยตามอินทรีย์ของตัวเอง เมื่ออินทรีย์มันแก่รอบขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วเราจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่เราจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้าเราจะแจ่มแจ้งในอวิชชาเมื่อเราสร้างเหตุถูกผลมันต้องถูกเราเป็นเพียงแต่ผู้เดินตาม ชาตินี้ก็จะเป็นเพียงแต่ชาติสุดท้ายสำหรับเรา ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคตพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหนคำตัดของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นให้เราน้อมมาใส่ตนเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเองแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลาวันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ